กลับมาพบกันทุกวันพุธกับรายการกูรูทันโจร อาทิตย์นี้พบกับมิจฉาชีพแสบลวงเหยื่อมาเพิ่มยอดขายอ้างผลตอบแทนสูง แรกๆก็ทำกันได้แต่หลังๆก็เริ่มเบี้ยวสูญเงินกันนับล้าน เรามาไขกลโกงคดีนี้กันครับ คดีนี้คนร้ายก่อเหตุง่ายๆเลย ก็คือลวงเหยื่อที่หางานทำออนไลน์ แจ้งให้ทำภารกิจเพิ่มยอดขายสินค้าในแอปพลิเคชันขายของออนไลน์ โดยอ้างว่าจะได้รับผลตอบแทนดี แค่ผู้เสียหายทำทีกดสั่งซื้อสินค้าแต่ไม่ต้องจ่ายเงิน แล้วถ่ายภาพหน้าจอส่งไปให้แก๊งคนร้ายเท่านี้ก็จะได้เงินแล้ว ซึ่งตามจริงการทำภารกิจเพิ่มยอดขาย เป็นเรื่องปกติที่เราเห็นกันในโลกออนไลน์ เพียงแต่ไม่ได้ใช้วิธีนี้กัน เพราะที่ทำกันจริงๆ คือการโพสต์ลิงก์แล้วให้คนที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิกลิงก์นั้นเข้าไปทำให้คนโพสต์ได้รับค่าคอมมิชชั่นตามจำนวนคนที่คลิกลิงก์เข้าไป
นั่งเรือด้วยป่ะ
ใช่ครับ
ที่นั่งเรือจะไปอยู่ที่ตรงไหนของเรือ
เกาะเสม็ดเลยครับ
อ๋อเป็นโชเฟอร์ทำอะไรครับ
ผมเป็นกัปตันเรือขับเรือครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วรู้ไหมครับว่าที่ไปตรงเนี้ยมันมีความผิดตาม มาตรา 9เนี่ยไอ้เกี่ยวกับเรื่องบัญชีม้า3ปี 3 แสนเนี่ยเราไปเปิดตอนนั้นเราได้เงินเท่าไหร่เหรอ
ทราบครับ ผม 300ครับ
อ๋อจะคุ้มไหมครับ
ครับเพราะว่าตอนนั้นผมตกงานครับมาอยู่กับ
แต่รู้จักคนเปิด
ลูกสองคน รู้จักครับรู้จักบ้านเลยครับ
รู้จักบ้านเลยเขาบอกให้มาเปิดเพื่อไป
ครับ ก็ได้ตังค์ไปทำสล็อตครับแค่สล็อตเฉยๆไม่ได้เอามาทำแบบนี้ครับ
อ๋อแต่ว่า อันนี้คือมันการหลอกทำภารกิจ
ครับผม
ภายในการ Shopee คราวนี้ผู้เสียหายก็เสียหายไปตั้ง4
ครับ
ล้านกว่า ตรงนี้ครับ
กลับมากันที่กลโกงของคนร้าย ซึ่งจะดัดแปลงวิธีการหลอก คือจะให้เหยื่อโอนเงินเข้ามาก่อนทำภารกิจเสมือนเป็นการลงทุน ช่วงแรกๆก็จะได้ผลตอบแทนกลับมา เช่นลองลงทุนไป 500 บาท ได้รับผลตอบแทนมา 550 บาท กำไรตั้ง 50 บาท ทีนี้เหยื่อก็หลงเชื่อจึงโอนเงินถมเข้าไปเรื่อยๆ
เป็นคนขับเรือเลย
ครับ
คนระยองเลย
ครับ
ไปเปิดตรงนั้นนานหลายเดือนไหมครับ
ตั้งแต่เดือน 4นะครับเปิดบัญชีครับ
นี่ปัจจุบันเนี่ยนะ
ครับ
พวกเราผ่านมีนาเมษา ใช่ไหม
ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะปีนี้
ปีนี้ครับ
แล้วก็ตำรวจก็อ่านหมายให้เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เอาไว้จับ แล้วก็จะประกันตัวอะไรยังไงหรือเปล่าฮะ
เดี๋ยวมีลูกพี่มาครับบอสที่ผมทำงานนะครับเพราะว่า
ซึ่งเมื่อวานไปฝากไว้ที่ทุ่ง สองห้อง
ใช่ครับ
ตอนนี้มันเดือดร้อนกันมากพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับแล้วก็เรื่องอาชญากรรมออนไลน์เปิดทำภารกิจของเราจะเป็นกรณีเกี่ยวกับหลอกให้คนมาลงภารกิจ
ครับ ครับ
นะครับหลอกให้ทำกิจกรรมเนี่ยของเราแต่เราเป็นบัญชีนะเป็นบัญชี
ครับ
ต่อมาถ้าเกิดเหยื่อบางรายต้องการถอนเงินคืน คนร้ายก็จะอ้างว่าไม่สามารถถอนเงินได้ ทั้งยังต้องเสียค่าดำเนินการ ให้โอนเงินเข้าไปเรื่อยๆ และรูปแบบการก่อเหตุของพวกโจรแสบนี่ก็จะสร้างกลุ่มลับในแอปพลิเคชันพูดคุยอื่นๆ ที่จะทำให้สืบตามตัวได้ยาก โดยกลุ่มนี้จะมีหน้าม้าคอยยุยง พิมพ์ว่าให้ลงทุนต่ออย่าเพิ่งหนีหาย เพราะผลตอบแทนที่ได้กลับมานั้นสูงมาก จนทำให้เหยื่อหลายรายหลงเชื่อ สุดท้ายหมดเงินเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ดีคดีนี้ตำรวจตามจับได้เพียงคนที่รับจ้างเปิดบัญชีม้าให้เท่านั้น ซึ่งจากการสอบปากคำก็พบว่าหลายๆคนที่หลงผิดเข้ามาทำต่างเคยตกงานช่วงที่โควิดระบาด จึงต้องยอมทำผิดกฎหมายเพียงแค่แลกกับเงิน 300 กว่าบาท เพื่อเปิดบัญชีธนาคารให้กับมิจฉาชีพ โดยคดีนี้ตำรวจสืบสวนเส้นทางการเงิน พบยอดเงินเข้าบัญชีนี้นับล้าน ท้ายที่สุดเมื่อตำรวจสืบสาวไปถึงเจ้าของบัญชีที่รับเงินอยู่ปลายทาง ก็ต้องลากคอมารับโทษเหมือนอย่างคนร้ายในคดีนี้
ได้300 บาท แต่ว่ามีเงินโอนเข้าบัญชี4.2 ล้าน
4.2 ล้าน แต่เขาอะไร300
แล้ว
มันต้องดูว่าในบัญชีเดียวเนี่ยโอนเท่าไหร่เนี่ยต้องรู้ว่าหรือว่าบัญชีเดียวทั้งหมดเนี่ยใน 4.2 ล้านนี่คือของเขาชื่อคนเดียวเลยคนเดียว
มัน เขา คนเดียวเลยผู้เสียหายโอนเข้าคนเดียวเลย4.2 ล้าน
ผู้ คนเดียวคนนี้มันเป็นการหลอกให้อะไรธุรกิจใช่ไหมหลอกทำธุรกิจนะ กระตุ้นธุรกิจใช่ไหม
กระตุ้นยอดขายใน Shopee
ที่ กระตุ้นยอดขายนี้ต้องดูว่ากดไปหลายครั้งไอโอนไปหลายครั้งไหมนะ
โอนไปทั้งหมด13 ครั้งค่ะ
13 ครั้ง แต่ book bank หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องเวลา SMS แจ้งในการโอนเข้าเนี่ยเราได้ถือไว้หรือว่าทางฝ่ายนั้นเอาไปเลย
เขาเอาแอปไปเลยครับเขาให้ลบแอปจากโทรศัพท์เราแล้วก็เอาซิมถ้าเราไม่มีซิมคือเราจะใช้ในการธนาคารไม่ได้เลยครับที่เราสมัครไว้
อืม เข้าใจ
ครับ
แสดงว่าเอาสินว่าเอาไปเลยโหลดได้หรือว่าเข้าไปเลย
ไม่ไม่รู้เลยไม่รู้
แจ้งไม่มีแจ้งเตือนไม่มีอะไร
การเพิ่มยอดขายหรือ Social Affiliate ในโลกออนไลน์ก็มีให้ทำกันอยู่แล้ว แต่เราไม่จำเป็นจะต้องโอนเงินไปก่อนแบบนี้ นี่ก็คือวิธีการหลอกสุดดั้งเดิมของแก๊งมิจฉาชีพที่ต้องระวังเอาไว้ คือทำกันได้แต่ต้องดูให้ดีว่าเป็นแอปจริงไหม แล้วกลับมาพบกันใหม่ทุกวันพุธกับรายการกูรูทันโจรครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube X และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ